สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเป็นประจำนะครับกับช่อง taladnatvintage นะครับที่จะมารีวิวของใช้เครื่องใช้ของเล่นโบราณนะครับ ทุกชนิดนะครับแต่จะเน้นไปทางวิทยุและเครื่องเสียงนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวนำเสนอนะครับเป็นของเล่นอีกแล้วนะครับเป็นรถถีบนะครับ รถถีบ อ่าของเล่นโบราณเลยนะครับรุ่นนี้ใช้โซ่นะครับ ตัวนี้นะครับ มีพวงมาลัยนะครับหมุนได้นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เป็นรุ่นหายากแล้วนะครับน่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ สภาพยังสมบูรณ์นะครับล้อยังอยู่ครบเลยนะครับ สำหรับที่นั่งทำใหม่นะครับเป็นไม้นะครับ เป็นงานเก่าโบราณที่ทำมาดีมากเลยนะครับ อ่าจะเห็นโซ่แบบนี้นะครับ พวงมาลัยเลี้ยวได้นะครับอันนี้เลี้ยวได้นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับ แข็งแรงนะครับ เนี่ยครับ ออกแบบ ง่ายนะครับแต่ว่าดูดีนะครับ คนออกแบบฉลาดมากนะครับ สำหรับที่ถีบอันนี้ นะครับที่ถีบมีเสริมไม้มาหนึ่งอันนะครับหนึ่งข้าง นะครับอีกข้างยังปกติอยู่นะครับ อันนี้ เวลาถีบมันก็จะเลื่อนไปอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอันนี้คล้ายๆจักรยานเลยนะครับพูดง่ายๆคือจักรยานมากกว่านะครับตัวนี้ ก็คือจักรยานสี่ล้อนะครับประมาณนั้นนะครับ ครับ ได้รับชมไปแล้วนะครับกับของเล่นโบราณนะครับวันนี้ช่อง taladnatvintage ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ